ผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ฟังกันด่วนแจกจริงใช้ได้จริงคลังเติมเงินให้750 บาทใช้ได้ทุกจังหวัดเริ่มใช้สิทธิ์ได้แล้ววันนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรสรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะก่อนไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดตามกันแล้วค่ะไม่พลาดสิทธิประโยชน์การแจกจ่ายเงินเยียวยาจากทางภาครัฐแน่นอนนะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำสำหรับในคลิปนี้มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ทุกคนนะคะได้รับสิทธิ์กันไปเลยนะคะ750 บาทแจกจริงและใช้ได้จริงวันนี้มีตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับเงินสวัสดิการแห่งรัฐปี 2566 นี้นะคะเงินค่าเดินทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นวงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะนะคะโดยกรมบัญชีกลางเนี่ยโอนเงินให้แล้วนะคะโอนสิทธิ์ให้แล้วจำนวน750 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะสามารถใช้กับระบบการขนส่งได้ดังนี้นะคะใครต้องการใช้สิทธิ์ฟังกันให้ดีๆนะคะ1ค่ะรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะคะหรือรถเมล์ขสมกนะคะ2รถบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขสนะคะ3รถไฟฟ้าบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BTS นะคะ4รถไฟฟ้ามหานครหรือ MRT 5บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม3สนามบินจำกัด6รถไฟนะคะการโดยสารนี้ค่ะไม่จำกัดวงเงินตามประเภทรถนะคะสามารถใช้รวมกันได้หมดเลยนะคะ750 บาทค่ะสิทธิ์ค่าเดินทาง750 บาทนี้นะคะสามารถเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่1เมษายนปี 2566 ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเป็นต้นไปนะคะสิทธิ์นี้ได้รับกันทุกเดือนเดือนไหนเดินทางนะคะผู้ได้รับสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะและในเดือนนี้ค่ะช่วงสงกรานต์นะคะใครจะกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะรถทัวร์รถไฟสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยแล้วก็สามารถใช้กับการจองตั๋วล่วงหน้าได้ด้วยนะคะวิธีการใช้สิทธิ์นี้กับการโดยสารรถนะคะเพียงแค่แสดงบัตรประจำตัวประชาชนขณะซื้อตั๋วนะคะแล้วก็แจ้งกับผู้จำหน่ายตั๋วนะคะว่าเรานะคะใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐแต่จะต้องใช้สิทธิ์สำหรับการเป็นผู้เดินทางด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ1คนก็ใช้ได้1สิทธิ์และใช้สิทธิ์ซื้อตั๋วให้ตัวเองเท่านั้นนะคะอย่างไรก็ดีนะคะขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการเตรียมเพิ่มสิทธิประเภท ระบบขนส่งเพื่อเป็นสวัสดิการให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะโดยระบบขนส่งที่จะเพิ่มนะคะก็ได้แก่รถเอกชนร่วมขสมกรถเอกชนรถโดยสารประจำทางด่วนพิเศษในเขตกรุงเทพและปริมณฑลหรือว่า BRT นะคะรถเอกชนร่วมบขส.และรถเอกชนรถสองแถวรับจ้างและเรือโดยสารสาธารณะนะคะซึ่งแจ้งความคืบหน้าให้กับประชาชนทราบต่อไปนะคะถ้าการเพิ่มสิทธิ์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในเบื้องต้นตอนนี้นะคะก็ใช้ได้กับรถไฟฟ้านะคะ BTS MRT รถไฟ รถทัวร์แล้วก็รถเมล์ขสมกนะคะสงกรานต์นี้นะคะกลับบ้านประหยัดค่าใช้จ่ายกันได้เลยนะคะมีพ่อแม่พี่น้องของเราไปใช้สิทธิ์มาแล้วนะคะยืนยันว่าใช้ได้จริงนะคะตามรูปภาพดังนี้เลยนะคะรูปนี้ก็เป็นการใช้สิทธิ์ซื้อตั๋วรถทัวร์นะคะกับบขส.นั่นเองค่ะเรียกว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะแถมวงเงินยังเหลือนะคะขากลับก็สามารถใช้สิทธิ์ได้อีกนะคะถ้าหากว่าวงเงินไม่พอเราก็เพิ่มเติมเงินอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็สามารถใช้ซื้อตั๋วได้กับรถทุกประเภทเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชั้น1ชั้น2ชั้น3นะคะ VIP ใช้ได้หมดค่ะและอีกภาพหนึ่งนะคะมายืนยันทุกคนได้ดูนะคะพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะท่านนี้ก็ได้ใช้สิทธิ์ในการซื้อตั๋วรถไฟด้วยนะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะไปกลับได้นะคะอาจจะเพิ่มเงินนิดหน่อยนะคะเรียกว่าประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะสิทธิ์นี้ค่ะไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้แล้วก็ไม่ได้สะสมไปในเดือนถัดไปนะคะตัดทุกสิ้นเดือนค่ะขึ้นเดือนใหม่ก็จะได้รับสิทธิ์ใหม่750 บาทแบบนี้นะคะเพราะว่ามีหลายคนเลยนะคะบอกว่าไม่เคยได้รับอะไรเลยนอกจากวงเงินซื้อสินค้านะคะวันนี้มีรูปภาพนะคะและก็มีข้อมูลมายืนยันให้แล้วนะคะฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะแล้วก็เปิดใจรับฟังข้อมูลข่าวสารนะคะเราจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์จริงๆค่ะทุกคนสงกรานต์นี้ใครจะใช้สิทธิ์บ้างนะคะมาคอมเมนต์มาแชร์กันได้หรือมีใครนะคะที่ไปใช้สิทธิ์มาบ้างแล้วเป็นอย่างไรติดขัดปัญหาอะไรหรือไม่นะคะมาแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กันได้ใต้คลิปนี้ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารจากเพจของเราแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ